ครับพี่น้องชาวจังหวัดชุมพรครับวันนี้นะครับ จังหวัดชุมพร ฝนตกหนักในช่วง 2-3 วันนี้นะครับ ผมสสชุมพรจุนใสหรือสสลูกหมีพร้อมด้วยทีมงานพร้อมด้วยพรรครวมไทยสร้างชาติพร้อมด้วยองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรภายใต้การนำของ นายนพร อุสิตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรได้ร่วมด้วยช่วยกัน จัดทำครัวขึ้น เขต 3ก็ที่ เขตของสสสุพรจุนใสหรือสสลูกช้าง เขต 1ของสสวิชัยสุสวัสดิ์และก็ในพื้นที่ใดที่มีความพร้อมก็ตั้งครัวขึ้นได้เลยพวกเรา จะ ช่วยเหลือในเรื่องอาหารการกินในเบื้องต้นก่อนนะครับอันนี้คือขั้นต้นเพราะว่าน้ำมาแรงมากน้ำมาแรงมาเร็วนะครับเราไม่ทอดทิ้งซึ่งกันและกันเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับวันนี้ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรพร้อมด้วย พวกผมนะครับสสลูกหมีและทีมงาน ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรทุกคนทีมงานพรรครวมไทยสร้างชาติได้จัดทำครัวขึ้นที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร โดยการช่วยเหลือของพี่ๆน้องๆที่ยืนอยู่ตรงนี้นะครับช่วยเหลือเป็นการเบื้องต้นก่อนนะครับที่จะไปดูแลพี่น้องประชาชนในเขตชุมชนในเขตหมู่บ้านเพราะฉะนั้นหมู่บ้านไหน ตำบลไหนที่ อาหารการกินไม่สะดวกนะครับติดต่อประสานงานที่มาที่ทางฝ่ายสจกิจนะครับ ผมนายกอบจ.ของผมนี่ก็เบอร์โทร 098 017 8299 นะครับทางท่านสจเบอร์อะไร
0660854602 ครับ
เพราะตอนนี้เป็นเรื่องเร่งด่วนเราทำเพื่อเฉพาะหน้าก่อนนะครับในส่วนของนายกอบจนะครับยืนอยู่ตรงนี้แล้วนายกอบจก็
เฉพาะหน้า
เดือดร้อนก็ประสานนายกโต้งครับเชิญครับเบอร์โทรนายกโต้งที่จะติดต่อได้
เบอร์โทรครับเบอร์โทรนายก
เบอร์โทรผมครับ 0857877999 ครับ
ผมนำเรียนยืนยันว่า เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะครับและในส่วนของเขต 3 ตอนนี้ ท่านสสลูกช้างสสสุพรจุนใสพรรครวมไทยสร้างชาติก็ได้จัดทำครัวเสร็จแล้วครับและช่วงบ่ายนี้ก็จะออกไปแจกจ่ายและที่ไหนที่มีความเดือดร้อน ใครเข้าไม่ถึง มีผู้ป่วย ให้ประสานไปที่จุดนั้นๆเลยหรือมาประสานมายังผมมายังนายกอบจมาทางเลขานายกอบจได้เลยนะครับวันนี้เราต้องช่วยกันก่อนนะครับและก็เรื่องอื่นค่อยว่ากันนะครับและอบต.ผู้ใหญ่บ้านกำนันทุกแห่งเดือดร้อนโทรมาเลยนะครับตามเบอร์นี้พวกเราจะมีหน่วยเคลื่อนที่เร็ว
โอเคครับ
ไปถึงหมดนะครับอันนี้ก็เป็นการเบื้องต้นก่อนนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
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 นาทุ่งนะครับแล้วก็จากท่ายางตอนนี้คนที่บ้านที่น้ำท่วมอ่ะที่น้ำท่วมเพราะฝนตกมากน้ำมากมาไม่ทันก็มาช่วยทำครัวกันก่อนและได้เอากับข้าวไปกินกันที่บ้านนะครับ หมูผัก พูดหน่อย ครับ ครับ เราชาวชุมพรเราไม่ทิ้งกันนะครับและยินดีนะครับอย่างน้อยพี่น้องเดือดร้อนเราก็ได้ช่วยกันแล้วก็ ที่สัญจรไปมาที่ถนนสายเอเชียนะครับก็เช็คเส้นทางดูนะครับว่า
อย่างหนักเลย
ไปได้หรือไม่ได้นะครับ
หน้าพละอย่างหนักเลย
แล้วก็ ถ้าพี่น้องที่ตกค้างอยู่บนถนนเพชรเกษมถ้าไม่มีอาหารการกินก็ติดต่อมาที่ผมได้เลยนะครับที่ผมบอก 0980178299 นะครับผมจะมี พรรคพวกไปส่งให้ไม่เกินหนึ่งหรือ 2 ชั่วโมงไปถึงแน่นะครับในส่วนของเขต3ติดต่อประสานสสลูกช้างตั้งอยู่ที่สี่แยกเขาปีบตั้งครัวอยู่ตรงนั้นนะครับนี่คือเป็นเบื้องต้นของสสวิชัยก็อยู่ตรงสี่แยกดอนว่านะครับอันนี้ก็แก้ปัญหาความเดือดร้อนในเบื้องต้นก่อนนะครับในระยะยาวเราค่อยว่ากันไปนะครับขอบในเมืองที่ท่วมเยอะๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวก็จะ แจกจ่ายกันไปในที่ ยังหุงหาอาหารไม่ได้ในประกอบอาหารยังไม่ได้นะครับในช่วงเช้า และ นี่ก็เดี๋ยวช่วงเย็นๆพอดีนะครับ ขอบคุณนะครับ
แต่สถานการณ์ ฝนตกหนักนะครับ ตั้งแต่วันที่ 12 ถึงวันที่ 16 นะครับวันนี้ก็วันที่ 14โดยเฉพาะสถานการณ์ของจังหวัดชุมพรเนี่ยในพื้นที่อำเภอเมืองสวีทุ่งตะโกหลังสวน นะครับแล้วก็อำเภอละแมอำเภอพะโต๊ะก็จะเจอปัญหาเรื่องฝนตกหนัก แต่โดยเฉพาะพื้นที่ของอำเภอเมืองจังหวัดชุมพร นะครับวันนี้หลายๆพื้นที่ก็เจอปัญหาเรื่องน้ำฝนมาท่วมขัง นะครับโดยเฉพาะองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรเนี่ย วันนี้ก็เอาเครื่องสูบน้ำไปช่วยระบายน้ำซึ่งอยู่ในพื้นที่ของหน้าโรงเรียนศรีอภัยและ หน้าโรงพยาบาลชุมพรนะครับตอนนี้ก็เอาเครื่องสูบไประบายน้ำเพื่อที่จะไม่ให้น้ำในพื้นที่ท่วมขังส่วนการแก้ปัญหา ในเฉพาะหน้านะครับวันนี้ทางผมเองในฐานะทำหน้าที่เป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรก็ดำเนินการเปิดโรงครัว เพื่อที่จะทำอาหารเลี้ยงให้กับพี่น้องประชาชนที่มีผลกระทบเรื่องอุทกภัย นะครับก็ถือว่าเรามาช่วยกันแก้นะครับวันนี้ไม่ได้บอกว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรอย่างเดียวนะครับยังมีหน่วยงานโดยเฉพาะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกพื้นที่ครับแล้วก็โดยเฉพาะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทั้ง3เขตก็จะเปิดโรงครัวทุกเขตเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราร่วมด้วยช่วยกันนะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรก็ดำเนินการเป็นส่วนหนึ่งในส่วนพื้นที่ต่างๆก็ช่วยกันดำเนินการนะครับเพราะว่าเป้าหมายสูงสุดคือเข้าใจว่าวันนี้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้รับผลกระทบในเรื่องของ อุทกภัยหรือน้ำท่วมขังนะครับวันนี้พวกเราองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรนะครับ ก็รวมสรรพกำลังเพื่อที่จะ ทำอาหารเพื่อที่ได้เลี้ยงให้กับพี่น้องประชาชนซึ่งได้รับผลกระทบ โดยเฉพาะวันนี้หลาย ๆ ท่านอาจจะยังไม่ทานอาหารนะครับ วันนี้โรงครัวของเราอยู่ระหว่างดำเนินการ แต่อีกส่วนหนึ่งเราก็ได้สั่ง ข้าวกล่องจากร้านอาหารต่างๆ เพื่อที่จะแจกจ่ายไปยังในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบในเรื่องอุทกภัยครับ
วันนี้ออกพื้นที่ไหนบ้างครับ
เมื่อสักครู่ออกไปทุ่งธรณีครับ แล้วก็ในพื้นที่หลังสนามกีฬากลางจังหวัดชุมพร นะครับ ก็หลาย ๆ พื้นที่ส่วนใหญ่ที่เจอก็จะ ในเรื่องของถนนน้ำบนถนนจะท่วมขังนะครับ แต่ว่าในส่วนของบ้านเรือนพี่น้องประชาชนก็ยังมีผลกระทบน้อยอยู่ตอนนี้นะครับ แต่เดี๋ยวสักครู่นะครับ ก็คงจะมีผลกระทบเพราะว่าช่วงเวลานี้น้ำทะเลก็เริ่มหนุนแล้ว นะครับพอเริ่มหนุนน้ำทั้งระบบระบายลงทะเลไม่ได้ก็จะน้ำก็จะเอ่อเข้าบ้านเรือนพี่น้องประชาชนนะครับผม
คาดว่าเร่งระบายได้แบบทันใจไหมคะหรือยังไงบ้าง
ก็ ส่วนหนึ่งนะครับ ว่าวันนี้มีหลายหลายส่วนงานที่เข้ามาช่วย นะครับ โดยเฉพาะวันนี้องค์การบริหารส่วนตำบล ทุ่งทาก็ได้ขอเรือท้องแบน จำนวน2ลำตอนนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรก็ได้ส่งไปช่วยเหลือแล้ว แล้วก็ที่รพสตที่หาดทุ่งไกรก็ขอ เครื่องสูบน้ำตอนนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรก็ได้ดำเนินการส่งไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับ เพราะนั้นก็ขอฝากพี่น้องประชาชนและทุกพื้นที่นะครับว่ามีอะไรให้ประสานไปที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร นะครับ แต่เชื่อมั่นว่า ในส่วนองค์กรปกครองส่วนท้องที่ส่วนท้องถิ่นและท้องที่นะครับ ตอนนี้ก็ช่วยเหลือกันนะครับ แต่ว่าถ้ามันเกินศักยภาพองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรก็จะเข้าไปเสริมอีกครั้งหนึ่งครับ
โอเคขอบคุณมากครับนายก